วัดศิลานิมิตรบ้านกองหิน ตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ จัดงานแห่เหล็กค้ำโพโชว์งานศิลป์เพื่อการอนุรักษ์ยั่งยืน ภายใต้แนวคิดประเพณีไม่หายต้นไม้ยังคงอยู่ ประจำปี 2568 เป็นการสืบสานประเพณีเก่าแก่ด้วยรูปแบบใหม่ที่สร้างความฮือฮาและถือเป็นหนึ่งเดียวในโลก กิจกรรมนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 นำโดยพระครูประยุทธ์ขันติกุลเจ้าวัดวัดศิลานิมิตรรองเจ้าคณะอำเภอฮอด ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าข้ามและพี่น้องประชาชนบ้านกองหินและพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมใจกันจัดขบวนแห่จากหน้าโรงเรียนบ้านกองหินเข้าสู่บริเวณหน้าวัดศิลานิมิตรโครงการแห่เหล็กค้ำโพถือเป็นการต่อยอดแนวคิดการอนุรักษ์วัฒนธรรม ร่วมกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยแทนที่ไม้ค้ำโพแบบดั้งเดิมด้วยเหล็กค้ำโพที่มีความแข็งแรงทนทาน และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ภายในวัดต่อได้เช่นนำไปก่อสร้างหรือซ่อมแซมศาลาการประเรียน ช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่าในระยะยาว ซึ่งในปีนี้ชาวบ้านร่วมกันจัดเตรียมเหล็กค้ำโพจำนวน 112 เล่ม เพื่อนำมาเพ้นสีและจัดแสดงในขบวนแห่อย่างวิจิตร โดยมีเด็กเยาวชน สตรีผู้สูงอายุและเครือข่ายชุมชน ร่วมกันตกแต่งเหล็กแต่ละชิ้นเป็นผลงานศิลป์พร้อมแฝงด้วยความเชื่อความศรัทธาความตั้งใจในการรักษาสิ่งแวดล้อม แทนตอมสัง รายงาน พันเอกกัญญาณัฐใจโอชาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 ให้การต้อนรับคณะของผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับทหารพรานที่ฐานปฏิบัติการวังมะนาวกองร้อยทหารพรานที่ 2309 บ้านหนองว่าตำบลภูผาหมอกอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษโดยมีดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษพร้อมคณะนำเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าขนหนูผืนเล็กทำอาหารปรุงร้อนให้กับทหารพรานได้ทานกัน นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระอธิการสุพลจิรสุโภเจ้าอาวาสวัดโนนแคชนะสงครามตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษและคณะสงฆ์จากวัดในเครือข่าย ซึ่งนำสิ่งของพร้อมด้วยวัตถุมงคลไปมอบให้กับทหารพรานเพื่อประกันแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากอันตราย ด้านดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษกล่าวว่าวันนี้ได้เป็นประธานตรวจเยี่ยมและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับทหารหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดศรีสะเกษโดยร่วมกับคณะผู้มีจิตใจบุญนำสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบเป็นขวัญกำลังใจเพื่อแสดงความขอบคุณทหารพรานที่ได้เสียสละเพื่ออธิปไตยของชาติพร้อมถือโอกาสบอกบุญมายังผู้มีจิตศรัทธาว่าอยากให้มีผู้นำโซลาร์เซลล์แบบสำหรับใช้กับบ้านพักสามารถชาร์จแบตเตอรี่เครื่องใช้ชาร์จโทรศัพท์ราคาชุดละประมาณ 30,000 บาท ไปมอบให้แก่ทหารพรานบนฐานเพราะอันเก่าที่มีก็ชำรุดใช้งานหนักฐานทหารบางจุดต้องเดินด้วยเท้าขึ้นไปบนเขาตั้งแต่เช้ากว่าจะถึงก็ค่ำซึ่งก็ยังขาดแคลนโซลาร์เซลล์เพื่อใช้สำหรับชาร์จไฟหรือแบตเตอรี่ต่างๆ บุญทันทุศรีวันรายงาน